กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับขณะนี้หลายจังหวัดได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนบนทำให้กรมชลประทานเร่งจัดทำแผนการรับมือในพื้นที่เสี่ยงรับน้ำทั้งภาคเหนือตอนล่างและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาติดตามการดำเนินการได้จากนายธเนศ สมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานซึ่งสัมภาษณ์โดยมาลีชัยโยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันอยู่กับคุณธเนศสมบูรณ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์น้ำหลายๆพื้นที่ก็ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่ตอนนี้พื้นที่โดยรวมอะค่ะหนักๆอยู่ที่พื้นที่ไหนบ้างอะคะท่านคะ
ครับ ตอนนี้พื้นที่หนักๆนะครับ โดยรวมนะครับ ก็คงอยู่ในของภาคเหนือตอนบนนะครับโดยเฉพาะในเขตของแม่น้ำปิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่น้ำวัง แล้วก็แม่น้ำยมสามพื้นที่หลักๆนะครับถ้าเกิดไล่เรียงมาตั้งแต่แม่น้ำปิงเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าระดับน้ำที่สะพานนวรัตน์
ค่ะ
ของแม่น้ำปิงเองนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่เรียกว่าสถานี พี หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ระดับน้ำนะครับ ก็สูงถึงบวกที่ระดับ สี่จุดเก้าสาม เมตร ซึ่งตรงนี้ครับ ถือเป็นถือว่าเป็นระดับน้ำที่คือสูงกว่าปี ห้าสี่ อีกนะครับ
โอ้ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สาเหตุที่เกิดก็เกิดจากมีปริมาณฝนที่ตกนะครับ สอง สองร้อย สามร้อย มิลบริเวณแถวตั้งแต่แม่ริมแม่แตงนะครับ โดยเฉพาะของแม่ปิงตอนบนนะครับ
ค่ะ
รวมถึงดอยสะเก็ดเองนะครับ ได้รวมมาจนถึงเมืองเชียงใหม่ ซึ่งตรงนี้สถานการณ์น้ำก็มีแนวโน้มที่ลดลง เนื่องจากคนก็มีความกังวลนะครับ ในตอนบนของจังหวัดเชียงใหม่เองมีเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับ ซึ่งปัจจุบันอยู่เกินความจุที่ระดับเก็บกักที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าเขื่อนแม่งัดครับก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ของเขื่อนนะครับ ไม่ปล่อยระบายออกมานะครับ เพราะสามารถเก็บกักที่ระดับสูงสุดของเขื่อนได้
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็จะมีน้ำที่ล้นเขื่อนแม่งัดลงมานะครับ ซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นการเทอของเขื่อนไว้เต็มศักยภาพ ปริมาณน้ำที่ล้นมาสมทบที่ตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งมองแล้วเนี่ยครับ พีคสูงสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับพอน้ำที่ล้นจากเขื่อนมาเนี่ยมามามาสบที่เชียงใหม่เองเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ไม่มีผลกระทบเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดจราจรอันหนึ่งที่พยายามกักเก็บน้ำในต้นน้ำไว้ให้มากที่สุด
อืม
ซึ่งสถานการณ์ในแม่น้ำปิงตอนนี้ครับ ก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงเรื่อยๆ ปัจจุบันก็ลดลงมาประมาณร่วมๆสิบเซนติเมตรละ ก็เห็นว่าลดลงเรื่อยๆนะครับ ในชั่วโมงละ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มองแล้วว่าก็มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ สำหรับน้ำดังกล่าวนะครับ ก็จะไหลลงมาสู่ดอยเต่า ซึ่งมีพื้นที่กักเก็บพอสมควรก่อนที่จะไหลลงเขื่อนภูมิพลนะครับ ที่จังหวัดตาก
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเขื่อนภูมิพลวันนี้ครับ มีปริมาณน้ำอยู่เพียง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ยังมีช่องว่างเพียงพอที่จะรับน้ำได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่น้ำท่วมจากเชียงใหม่จะลงมาสู่เขื่อนภูมิพล ซึ่งน้ำดังกล่าวก็จะไม่มาสู่ภาคกลางตอนล่างเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันที่สองครับเป็นเรื่องของแม่น้ำวังเองครับ ซึ่งเกิดปริมาณฝนตกมากในเขตจังหวัดลำปางนะครับก็ทำให้ปริมาณน้ำที่เขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมานะครับ
ค่ะ
เกิน แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้แต่ที่นั้นเราก็พยายามเทอไว้ครับโดยการระบายน้ำให้มีผลกระทบต่อท้ายน้ำน้อยที่สุดนะครับก็ทั้งสองลุ่มน้ำนี้ครับก็คาดการณ์ว่าถ้าไม่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับทั้งปิงทั้งตัวของแม่น้ำวังเองเนี่ยก็ใช้คงใช้ระยะเวลาประมาณสักสองวันนะครับที่จะทำให้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งนะครับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับแต่ที่นั้นก็ต้องติดตามเรื่องฝนอีกระยะหนึ่งนะครับว่าจะมีต่อเนื่องอย่างไรแต่ว่าในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยฝนก็จะลดลงนะครับตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับส่วนอันที่สามครับในเรื่องของแม่น้ำยมนะครับเห็นว่าระดับน้ำที่แม่น้ำยมตอนนี้ครับฝนตกแล้วก็ท่วมแถวจังหวัดแพร่นะครับแล้วตอนนี้น้ำดังกล่าวก็มาที่ศรีสัชนาลัยนะครับจังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับเราก็ใช้ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับในการที่ผ่านน้ำผ่านคลองหกบาทนะครับไปสู่แม่น้ำน่านซึ่งแม่น้ำน่านยังมีช่องว่างเพียงพอที่จะรับน้ำจากแม่น้ำยมไปแม่น้ำน่านนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นครับจากการระบายลงมาน้ำที่มานั้นครับก็เกินพิกัดที่ลำน้ำบางจุดจะรับได้นะครับทำให้น้ำที่ผ่านประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ลงมาถึงแถวตัวศรีสำโรงเองจังหวัดสุโขทัยเนี่ยครับก็จะเห็นข่าวว่ามีเรื่องคันบางคันที่ไม่แข็งแรงทรุดนะครับก็ทำให้เข้าน้ำไปท่วมในพื้นที่บ้านเรือนหรือเกษตรกรตรงนี้ปัจจุบันนะครับก็ตัวเมืองสุโขทัยเองในเขตเศรษฐกิจนั้นก็ยังไม่ได้กระทบแต่อย่างใด
ค่ะ อืม สอง อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
รวมถึงตัวทุ่งบรกรรมนะครับในเขตจังหวัดโลกเองเนี่ยก็สามารถที่จะรับน้ำแม่น้ำยมได้อย่างเต็มศักยภาพครับเพราะตอนนี้มีปริมาณน้ำอยู่เพียงประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องติดตามเฝ้าระวังในช่วงระยะนี้ของภาคเหนือครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องของปิงวังยมน่านเองนะครับก็จะมาบรรจบมาที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งวันนี้ครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับหรือที่เรียกว่าสถานี
ค่ะ อืมค่ะ อืม
พี สอง นะครับนครสวรรค์ตรงนี้ครับก็มีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นโดยลำดับก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับปัจจุบันนะครับก็ประมาณอยู่ในครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของลำน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับหรือประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีซึ่งทำให้นะครับเราต้องมีความจำเป็นในการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งรับน้ำต่อมาจากนครสวรรค์นะครับจากนครสวรรค์มาชัยนาทนะครับก็จะมีเขื่อนเจ้าพระยานะครับตรงนี้เราก็มีความจำเป็นต้องระบายน้ำที่อัตรา
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีซึ่งเป็นอัตราที่เราเคยระบายแล้วนะครับเมื่อประมาณต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งผลกระทบเนี่ยก็จะอยู่ในเขตโผงเพงบางมานเสนาที่เดิมในเขตจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่ที่นั้นครับจากการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับสถานการณ์น้ำเหนือที่มาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากแม่น้ำวังนะครับที่น้ำมากนะครับแม่น้ำยมที่น้ำมากก็จะมาเพิ่มน้ำที่นครสวรรค์ตรงนี้นะครับและวิเคราะห์ได้ว่าในการระบายน้ำที่รับน้ำจากนครสวรรค์มานะครับในเขื่อนเจ้าพระยาเองก็คงต้องมีการจำเป็นในการที่ต้องเพิ่มการระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มเติมนะครับในอัตราที่มากขึ้นในอัตราอาจจะไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับตรงนี้ซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำน้ำสูงขึ้นอีกประมาณสักหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับในพื้นที่ที่ท่วมขังอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ครับอยากเตือนประชาชนในเรื่องของพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำตั้งแต่จังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครนะครับในชุมชนริมน้ำต่างๆก็ต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
อืม ในส่วนของพื้นที่ที่ยังต้องติดตามในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากแล้วก็เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่ทางตอนบนใช่ไหมคะ
ซึ่งตอนนี้เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับก็ต้องติดตามทั้งจังหวัดตอนบนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านพะเยาเองนะครับเป็นพื้นที่เดิมนะครับแต่ตอนนี้ทั้งนั้นนะครับตรงนั้นฝนอาจจะเริ่มลดน้อยลงการจัดการน้ำเนี่ยก็ต้องดูน้ำที่มาจากตัวท้ายเขื่อนลงมาว่าท้ายเขื่อนหลักๆภูมิพลสิริกิติ์ลงมานะครับตั้งแต่จังหวัดตากลงมาจังหวัดอุตรดิตถ์ลงมาเนี่ยจนมาถึงจังหวัดพิษณุโลกนครสวรรค์ลงมาถึงตอนล่างเองตอนนี้เราต้องเริ่มมาบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับและนี้ด้วยความที่ว่าจะให้มีการระบายน้ำให้มีผลกระทบต่อน้อยน้อยที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ อื อืม ก็ถือว่าในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ยังอยู่ในการบริหารน้ำที่ยังอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะระดับเดียวกัน
ก็คืออยู่ในช่วงที่เคยระบายอยู่แต่มีแนวโน้มครับก็จะระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากตอนนี้ตัวของฝนเนี่ยก็เริ่มมาตกมากขึ้นท้ายเขื่อนลงมาท้ายเขื่อนกักเก็บน้ำลงมาครับทำให้เราต้องบริหารจัดการน้ำในลำน้ำเพิ่มเติมนะครับตรงนี้
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะแต่ในที่ฟังมาเขื่อนหลักๆนี่ก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อยู่เยอะเลยใช่ไหมคะท่านคะ
ได้ครับโดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลเองเนี่ยมีน้ำเพียง
อืม
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับน้ำที่ท่วมเชียงใหม่ก็ลงเขื่อนภูมิพลทั้งหมดนะครับหรือเขื่อนสิริกิติ์เองเนี่ยจะเห็นว่าน้ำท่วมน้ำตกท่วมในบางอำเภอในจังหวัดน่านตรงนี้ครับก็ลงเขื่อนสิริกิติ์ทั้งหมดนะครับ
ก็ยังไม่ได้น่ากังวลนะคะกับสถานการณ์ตรงนี้อยากให้ท่านฝากถึงการแจ้งเตือนประชาชนในการที่อาจจะต้องรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะล้นตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือช่วงนี้ครับตั้งแต่เดือนปลายเดือนกันยานะครับหรือต้นเดือนตุลาคมนะครับก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้คาดการณ์ไว้นะครับว่าก็จะมีฝนตกมากขึ้นนะครับจากช่วงก่อนๆนะครับแต่ว่าลักษณะของฝนนะครับโดยเฉพาะในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนั้นนะครับอาจจะขยับลงมานะครับไม่ใช่ภาคเหนือตอนบนอาจจะเป็นภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือภาคอีสานตอนบนนะครับตรงนี้ครับก็ประชาชนในเขตที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำนะครับก็ต้องรับฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดในเรื่องการติดตามสถานการณ์น้ำครับก็อยากให้อยากให้ประชาชนไม่กังวลนะครับในเรื่องของความมั่นคงของเขื่อนเองนะครับ
ค่ะ
เขื่อนเรามีปริมาณที่สามารถกักเก็บและจุไว้ได้นะครับถึงแม้บางเขื่อนจะมีปริมาณที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของระดับเก็บกักแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างในส่วนของระดับเก็บกักน้ำสูงสุดที่จะกักเก็บน้ำ
ค่ะ
เพิ่มน้ำให้มากที่สุดนะครับโดยมีการตรวจสอบประเมินนะครับในลักษณะของความมั่นคงของอาคารเองนะครับก็มีความมั่นคงแข็งแรงได้แน่นอนครับตรงนี้ก็ลักษณะของการที่ฝนตกในพื้นที่นะครับอาจจะท่วมในพื้นที่ลุ่มนะครับ
ค่ะ
หรือท่วมในกรณีที่น้ำล้นตลิ่งในบางจุดท้ายเขื่อนเขื่อนกักเก็บน้ำลงมาดังนั้นก็ขอให้ประชาชนนะครับรับฟังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะช่วงนี้ครับผมเป็นช่วงที่ฝนจะตกชุกมากอย่างที่ผมเรียนไปครับ
ค่ะเช้านี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณผอ.ธเนศสมบูรณ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานที่มาให้ข้อมูลในการรับมือกับสถานการณ์น้ำนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ